ฝนตกกำลังแฮงพี่น้อง
อืม
เนาะ ลวกพอสะดุ้งแดงๆ หน่อยนึงพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มาพี่น้อง มื้อนี้ได้เนื้อลวกจิ้มพี่น้อง เนื้อขาลายลวกจิ้มพี่น้อง มา แจ่วขม แจ่วซีฟู้ดพี่น้อง มา
ข้าวเหนียว
ผักเป็นส่วนคือเก่า ข้าวเหนียวก็มีพี่น้อง มา
แซ่บๆ นำกัน
แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกพี่น้องเอ้ย โอ้
เอาลงของก้อย
ฝนตกแล้วก็แดดพี่น้อง จักเป็นอีหยังวะ
พี่น้อง ป้า มันมาลายกินน้ำ
มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาได้จ้ะ มากิน
ฝนตกกำลังแฮงพี่น้อง
แห้งนี่เหรอ
ลวกจิ้ม ลวกพอสะดุ้ง สะดุ้งพี่น้อง นี่บอกพี่น้อง เสียงฝน
โพดโพ หมด กลางคืนก็ตก กลางเว็นก็ตก
กลางวันก็ตก กลางคืนก็ตก
พอหมด
ตกบ่ตกธรรมดาพี่น้อง ฟ้าร้องผม จุ่มจุ่ม ลวกพอสะดุ้งแดงๆ หน่อยนึงพี่น้อง
น่ะ
แห้งมาแล้วผม ສຽງກຳລັງເລັກຍັງວະ ຝົນຕົກ. ດຽວວະ ດຽວເນາະ.
ເອັນ ເນື້ອເອັນ ແດດອອກ
ຕົກແດດ.
ຕົກນ້ຳເຂົ້າ.
ນ້ຳເຂົ້າໄປໜ້ອຍ
ນະ ໃຄມາ. ເນື້ອບອນ.
ລວກພໍສະດຸ້ງສະດຸ້ງພີ່ນ້ອງ ແຊບ.
ຢ່າງ ອັດຢູ່ສອງບ່ອນ <laughs> ຝົນຕົກ. ໝົດແລ້ວຄັບ ແຊບເນາະ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍໝົດພີ່ນ້ອງລະ ແຊບພີ່ນ້ອງ ຜັກເຫຼືອໜ້ອຍດຽວພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ຳຈິ້ມນຳພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມພີ່ນ້ອງ. ຝົນຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະຫວັດດີຄ່ະ
ສະຫວັດດີ ສະບາຍດີ.